สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ จะไปทำเลขนะครับผม เตรียมตัวไปแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงต้นพญากระบอกแล้วครับผมใช่
เอฟเอฟ
นะ ตะขาบ นี่นี่เด็ดเรื่องใดยังไงเนาะ
เออไงเนาะ
เออนี่ครับตะขาบนะครับ
ตีส่ง
ขึ้นมือผมวันนั้นนะครับ กี่มันเอาจำเฮ้ย
โอ้ยจำเฮ้ย
มันเอาจำเฮ้ย
คนเจ้าโม
ตา
อยากเด้อขโมย
นี่ครับตะขาบมาขอมารอแล้วครับ วันนั้นนี่ตัวนี้เลยครับ ขึ้นมือผมนะครับ นี่นะครับผม ต้นพญากระบอกนะครับ เดี๋ยวเรียกเจ้า นี่นะครับ วันนี้ก็ได้มาทำอีกแล้วนะครับผม นะครับ ทีมงานนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ นี่ท่านท่านให้ผม ไอ้ท่านให้พวกพวกผมนะครับ ถ้าตรงไหนพูดผิด อันใดก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม มือใหม่ครับ มือใหม่ มือใหม่ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ เกิดมันน้อยจำเลยเนาะนู่นน่ะเรื่องใดยึงไงเนาะแบบ
អញដល់មុន
เคยจังโอยเดินมาจำเพลาเกิดบันน้อยจำเองเจ๊ นี่เรื่องใดแตรงไงเนาะ เออ น้อยจำนะ
ปกติมันเน่าจะได้
ฉบับ วันนั้นนะครับ ที่เราถูกก็ผมได้มาเส้นไหว้ผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอลงแล้วนะครับ วันนี้ตะขาบก็มารอเราเลยนะครับผม ตะขาบ สันนิษฐานว่าเป็นตะขาบเจ้าที่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวกำลังจะทำนะครับผม
แก่นะคะจะแก่
แกยื่งหนึ่งนะ
โอ้
วีโดอยู่ข้างนอก นี่คืองวดที่สองนี่คืองวดที่สองนะครับผม งวดที่สองเดี๋ยว
ดอกจะเห็นเลย
กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดถูกใจให้แก่พญางิ้วดำของขลังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เออเจ้าสมปึงตาโดนมักในบ้านมานานเลยก็จะไหนก็สมใบตูตรังตรังเด้อตาโดน ចាស់សុំកដេលចាស់ទឹកកដេលចាស់ដីនេះអឺเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
เนียงดูเนียงไอ
เนียงดูเนียงไอสมองไออันมันเอ้ยน้ำตรองអត់ទេអឺឲ្យមកអស់គ្នានេះណូរសាปืนเป็นដីនេះ
ចង់កូនចៅมันមកលុបលុបឈូកអីទេតែយាយ សុំ តាទឹកក៏ដែល កូនចៅមករស់ជោគរលៀបមកសុំមកថ្មាតាផងលើតាដូនកូនចៅមករស់ជោគរលៀបអូ
សុំ ជោគសុំ រៀប
นอกบ้านโอยของแอมหกหมื่นหน่อย
ជោគជោគ រលៀប អឺ
เออ
ผลไม้ต่างๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออพวงไรที่ ปะ ที่บ่อยเนี่ยไม่ไม่เลยมันจะเป็นอะไร
តែកូនចៅមកសុំជួបជោគរលាបអូឃើញអូ
จริงมั้ง
អូត្រង់ត្រង់ហដឺសា
จุนี่ลงสร้างคลังไม่อมนี่มั้งมันเนาะ
អូ អូ
โน่แน่
เออ
มีกลัวจงมีกลัว
อืม
คลังคลัง
โอ้นี่เนี่ยខ្លាំង
เออ
ពេលនេះแม่ใหม่รอรอใช้เฉียน
អឺតាដូនតាបានហូបតាទេ
เออนี่ใบมาใบมา
แอบนอน
ตรงตรง
บ่บาดชุดนี้ติงคอติงอ้าวอ้อย
จุดธูปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็
จองบ้านชุดไอ้
มารอลุ้นกันนะครับผม จุดธูปแล้ว
ต้มชุดนี้ ชุดกร้อยที่
អើឲ្យតាដូនឲ្យបីបីវត្តណាបានឲ្យតាដូនហូបតា
วันนี้เราจุดธูปอย่างเดียวนะครับ
ចេះ ហ្នឹង
ไม่เฉาะไม่อะไรหน้าธูปไอ้มันจะหน่อยเอามา
เออดับเบมเลยจับเออ
ธูปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ
เออเอาเจ๊เจ๊เด้อแกเอาเยตาไม่จะบอก ไม่จะมักตาจะมักเออโอ้ยเจ๊เจ๊ละจ้า
ยาจะมอกยาจะบอก
ពេចនឹងតាតា
โอ้ยใบบือลือซาตาโอ้คลั่งเน่
โอ้ยใบดู คลังเตอร์
คลั่งเตเตอ มือบานโอ้ยลิตรองเตอ
โอ้ยโกนเจ้าตรองตรอง
ตาโดนจะมักนี่ โอ้ยกีเตอร์ใบลือลือซา
จบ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 
จุ่ม ที่แม่กะหูน้ำแดงเป็นบนเพิ่ม
มือดับไปข้างหน่อย
ដាក់ត្រាទេ
เออตัวเอกเอกมือ
นี่พอคือเรียนเนี่ย
ដាក់ឡា
เออผมเจ๊ไอ้น่าหลอด
เนี่ยหลอด หนูหลอดน้ำหนแต่หลอดน้ำท่อง จมหลอดจม
ได้ได้ได้ วางเลย
ก็
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
รถบ้าน
โอ้ยคือเจ๊เจ๊เด้
มันก็ไอ้จักเซนมามัน
อตาดูเด้อ
กระดาษลังสูบเซนมา
มาแล้วครับผม มาแล้ว
เออเออ
โลกข้างๆไม่โลกนาก็น่าเรียกนูลเออ
รอชมเลยนะครับผม
กี่มันไลฟ์สดกี่อัดวิดีโอไอ้คนก็รอมือ
โดดเอาลูกนู่นจุ่มบ้านเบกบ้านเบก
บ้าน บันทึกวิดีโออย่างเดียว
แค่ได้แค่ได้ถูกแค่ป้านี่
เด้จมนู่นเช็ดมาเฮ้ย
แค่ได้ถูก
นี่แต่งป้านี่เคลีย
เออไข่ปากนะ
นี่นะ
บักเออมัน
เออจ้อย เออเออเนาะ
เจตนาตี
ดูนะครับผม
ตรานี่
นี่จะต้องก็ได้
เออเออเออเดี๋ยวตรง
แกลื่นเนาะ โอ้มามาไอ้ตัวน่าจะติด
ดูนะครับผม วันนี้
เออจะดูหน่อยเคยจับจับ
เคยงอเจ็บเด้อตา จะมามาตามา
จะอาชูแตรเดิมปะปิล
มาลบลูตาเต
โอ้ตาโมโอ้มันมัน
เรียมเคยเออเออเคยเคยใช่ไหม
แต่จะแทงขึ้นเคยก็คำ
นี่นะครับ เด็กนกมุกเด้งสงสัย
นี่นี่นกแน่หนู นี่นกแน่
เต้
นี่ข้างในก็
เต้
ข้างในหนาข้างในจีน
อันมือเอาให้
เจ๋งเลยนะเจ๋งข้างจีน
กันดึกล่ะทุกคน
ไม่จะไปเวกทางเวบะ
อืม
ไม่ใช่
เต็มที่เอา
ไม่มันมองไม่เห็นปกติมันน่าจะเห็นเลยนะ อืม แล้วข้างนอก
เต้จำในนกข้างในจีนนี่นะ
เป็นนกข้างในนะ
เต้ลงมาเป็นเลขจีน
เออ
เชมอยว่าเป็นเลขจีน
นี่มันชูมือข้างใน
เต้มือห้อยเคยจะพอ เออจำเวียอ้อยอ้อยเชื่อ
เด็กก็ต้องเคยเลขตัวบน
ไม่ต้องเล่า
จะออกเป็นเลขจีนเลย
มันเคยเลขเลย
เคยเลยจัดดูเลยยังน่ะบัมโอย
ตายังหน้าโอ้ยหกโอ้ยจ่ายังหน้าอันติบังตุกเจ้
เคยมา
มันเคยสิเนาะ
เออมาห้อย ตาโบ
มันเคยสิเบิดเคยเจ๋งปักก็เลยไปหนอ
นี่ข้างในมันชูข้างในมันเคยชู
เต้ยิงประแม่เฮ้ยมันเคยดี
เลขน่ะมันจ้องเจ๋งทางไหน
มือแถกความลงคนในគ្នា
เออนี่นะกรอยนะไม่อมปันเบียมเคย
เราเฮ้ยเนี่ยเราเฮ้ยเป็นมันเคยเลข
มันเคยเลขเจ๋งเลข
กี่เพล็กปั๊มบ่
เคยนะเป็นคืนเป็นเลขจีนเลขจีน
ภาษาจีน
อืม
มันเคยทีปีอันนี้
มันโอ้ยจะได้
เปลี่ยนเลยเคยตั้งที่
ไม่นะ
เคยตั้งแต่มวยเลย
มันโอ้ยตีสงสัย
ก็บ้านเลย
เตะเต็งป่าถูกมา
ถูก
ถูกป่ามันก็ก็
เออ
เนี่ยเคยเอาแม่เอาตัวอีนุ่มเจ๋งเกิด
ก็ตีไงเนี่ย
ไอ้โอ้ยเจ้
ตาโอ้ย
วันนี้สงสัยไม่มีเลขครับผมวันนี้
บันตาจังหุบตาจังไงก็โอ้ยเราใบงดคนเจ้าทั้งไง
เล็กละหลอกหลอก
เยที่มาจำมุกเตี้ยเลยทำไม เกิดทำมันโอ้ยจะได้บันมาจำมุกเตี้ย
จีนมันแช่ออก มันได้แช่
เจ้เฮ้ย
เรียบพอดไปในเฮ้ยน่าจะ
มันอยู่วันปีโมบันอ้อยเนาะมูตี
เตเกิดมอยเฮ้ยก็เฮ้ย
เตลูกตามันนำถือวัดมึน
เออปกติพอสูตร
เออไอ้หนูนำถือวัดมึนไปโยมาติดว่าไปโยทูบมาไอ้ติดถือวัดอยู่
อันนี้นะยังก็เกินอยู่
มันได้พอห่วงไทยวิดีโอตอนนี้
ฟังไอ้หนูตานำถือวัดได้
ก็อันลืออันโซดอะไข่คำจะบอก
นี่
คือเอิ่มเกิดเลขเลย
ไอ้มันคือเขาจะไล่จีบ
ดูนะครับ เลขไม่มีเลยครับผม
บางคืนก็ต้องอยู่สับ
แค่เป็นไหนเคยมาหลอกหลอก
เออบำเคยกับเตายนซับอยู่
ปรับอยู่
โอ้บ่มันอ้อยนี่ก็จะปรับศพเยสับจูละเยสับเยส่งเด้อก็แม่ยังนะโซ่ฮะ
เยี่ยมเกิดตีประแม่เฮ้ย
จับแม่
ไอ้ยิงประแม่เฮ้ยมันเคยดีมันเกิดเลขดีกรอยก็มันเกิด
ชูดิไปชายก็เด้งทางเนี่ย
ไม่มีเลขเลยนะครับ ผมโหแรงมากครับ ท่านไม่ให้ครับวันนี้ ท่านไม่ให้เลข วันนี้ไม่ให้เลขเลยครับผมเออจังโดยแอบหน่อยนี่
เออแล้วแอบนั่นเหรอ
ชูมาตนาบะเคย
เอ้ยเปรี้ยวจริง
เราแอบหนึ่งฮะ
จำเกิดเลขดีเกิดโอยเลย
อีกสั่งอันหนึ่งหน่อยเกิดเลขจินตนาการ
อ่ะจินตนาการอยู่ต่อนายจังบานแบบนั้น
อุ้ยออกกลังเลยครับ
อ่ะออกมาหน้าที่
ไอ้น้องแค่
ไม่ได้เลขนะครับผม
ไปตู้ไป
ให้แต่มาชุบ
ผิดหวังนะครับ วันนี้ไม่ไม่มีเลขเลยครับ ผม
เนี่ยคืนที่เลขตาเจ็ดเหี้ย
ไม่ได้เลขเลยครับ ผม วันนี้
แปลว่าเลขอะไร
ไอ้ปักเจ๊งมอตลู
วันนี้ไม่ได้เลขเลยครับ
คนจริงๆ
จินตนาการ
คนจริงๆคือเงาติคนจริงๆนะคือเงา
เจ๊ปรึกหนาวรวดทำไมเด็กก็บ้าน
ตอนนี้มันสลับ
เลขไม่ได้เลยครับ ผม อืมวันนี้ท่านไม่ให้ครับ เพราะว่าท่านรออยู่หน้าบ้านนะครับ มาเมื่อกี้ตะขาบนะครับ
ตอนนั้นมาสโรดของ
ตะขาบเจ้าที่
สโรดของแบบ